น่องรักทางทองสวัสดีครับคลิปนี้มาดูแนวทางอานอยมัดรวมของลูกแย,ยวผ่าปังวันที่12มิถุนายน2566แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด9กับ8ฟัน9จอก98 90และ 8 0ชุด3ตัว0 9 8ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระคังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ